ยังไมหลุดแล้วบอกระดากระโดเนี่นะุกเารี่โอเถอดเลยยอดเลยเหดปูแดงแต่ช่วหลายไม่มีคอ้อด้ฝันนี้เลยไม่ค่อยเห็นเลยกินข้าวเลิกลกข้าวกินข้าวเลยห้าหโตคุณมันกินอยู่นี่ยก็ขนมัน มันหักกดกระชามโตไก่อีกกระห้าโตเฉพาะลางตัวนี้จำเจียวยังพอกินนะอยู่ป่ามือนึกจำเจียวเอาไปกินอยู่กับโคกันเลยบ้านเอามาหน่อยหนึ่งเงินซบปลาลุกพามีเอาไปมีเกาอยู่บ้านมีเช็ดคือเข้าไปเพาะเข้าไป มื่ออื่นนะจะได้ไปฝากนะไปมันนี้ก็มีพันต่อแล้วกับบอบอลบอลเอมสี่คนนะพันนวดก็ได้ไปนะี่ยเป็นอ้อหน้า

ลำบ,บากใช่ไหมนั่นยัจะไปนะั่นจะเป็นจะเป็นจะเป็น,จะ,ปนจะต้องไป บ้านเข้าไปนี่มันจะไมห่ห Liên khoai Liên ngô liên khoai Mà liên khoai cũng uhm. là... <laughs> <không biết> là... <laughs> mà hay Đi lắm Mà họ chút mày phải thang Thế không Thế không cả họ chả hạ vô hạ gì nói Thì ngàn hậu cả บายดีบายดีสบายดีบายดีบายดีวัตเดี๋ยวมื้อนี้สิเฮากับพาดต่อไปหาแนวมันดินช้าปีแล้วันพาต่อไปเลสิมาไปหาเลาะเบิ่งงต่อแถวบ้านแต่บาร์บอลกับบาร์เรียมเพิ่นสิไปหาจกคือเก่าสองคนมักจกขาดโจกแนวไฮ้ต้เดี๋ยวเฮาพยายามแหวกับไอ้เพิ่นเพิ่นชื่อแหวไว้ โหางเนาะมันเนาะชื่อให้เหงเออแฝดขลางนบมันเลือยเหียวยีบ็นแบบนี้แหละเหียหยีบมั้นแงอเหียวยีบ เยียบนี้เอ็นเยียบกระทึยังวามเอ็นม่อนหอยมานี่ลงนี่มันมากินกลอเกเห็น,น,นตะตีนมันาใกล้ะนะเออเห็นแต่หดมันโกกผูนี่ กินข้านเลิลก,กลดข้านเลยห,ลห,ลหล้าหกโตคุณมันกินอยู่นี่ยก็ขนมามนมากกดกระชามโตไก่อีกห้าโตเฉพาะลางตัวนี่นออนไลายปะเออมันเป็นมูหลายอยู่เนาะเห็ด mất không gang khít ba mì chưa khô hắn mà chẳng mì muốn khô gặp bố chưa khô ừ. à. hết nguồn gạo hết bố kìa hết nguồn gạo hết bố kìa hết nguồn gạo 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 hết nguồn หลายเลยเบื้องในเยือกแล้วมันกำลังออกเป็นหมู่เป็นชุมคดคดดโอ้โหจำเนียบงามเลยนีะคิดจะฝนออนน้อย มก็หลายเลยนะ้ขึ้นกันขุดเลิก้ายจงไว้ให้มันอ่ออีปีนากระจายหมลุกจับอ ปูแดงแต่ช the ั้นหลายไม <OVER> table. Table. ่มีค้อยอ้อได้ฝืนนี้ได้ไม่ค่อยเห็นได้ไมีแต่เห็ดปูเห็ดปูธรรมดาหั่นลายใครอีว่ามันอ้อกินหาเชืบได้คุณชมมันมีค้อยอ้อเลยไปเบิ่งเหวนำจิมงานกันจิมงานไปยามเหว่เห็ดกะอ้อลายเติบเนาะเข้าบ่บ่นกับโบแหลมคนขุดเอาอยู่ ลิปครับเลยได้มอจะจิตถึงจะโตเห็นแต่เห็นแต่ขามัน,น,นลุ่มพร้อม

แงงนั่นตัวละชามตัวอึดนะกระปูนะพอได้กิน

ดจะเป็นวงเลยมา,าเลยเอาห้าหนั้นต่อกับเต้นเพื่อนคนหะมานเนาะเต็บขนาดเลยเลยนี่เมตโต้ชมแม่เต้นนะและแม่เต้นชมแม่โต้เี่สิผ้ากันไปละบึงเมตโต้ห่างหายบึงห่างโต้โงมันกลิ่นดินเข้ม กินปุ้งตังกัดกินเลยเซบขนาดกินแ่นกินเลยเลีงโงไ่ไ้ละอโอ้ฉันนี่ก็อยู่บ้านเฮานี่เลีงโง่กลุ้มแล้วฉันนี่น้องชายว่าสองคนนี้นะ ลโอ้ยมีเป็นทนหำลู่หาดิชำจีเอิญได้เลี้งอะรนั่ด้เลี้ยงมีหมาเบิ่งนัวเบอยุ้มเนี่แหละเด็กนี่น้อยย่บานนอกสามารถเด็กหูเลงควายได้แลแบบนี้แตเกหลูห่ากโได้ใหญ่แต่ิ <laughs> Chú ngô nhưng bộ phèn ngủ Lấy đây nhanh phải nói lấy ngủ cả cung là ừ. à, Ngô lát, lạt đấy thì là chăm ngủ hát còn vẫn nhanh gì đâu còn đi chứ từng nào mà đi nữa. Ủa, lù à, lạt Oh, <laughs> ngay gì đi vừa vật thực nên gần nhân vật thân tìm đấy đây nhưng ừ. này nói vậy đấy ừ. giờ. Này. khác nó <laughs> คู ð, ่ตัวนี้แห้งามมันตายนะบางยาเนี่ยเพราะตัวน้ำอายมันอายมันตัวนนั่นตายน้องหนึ่งเลยจะได้ไปนี่แหละกกหางมาเนี่ยครับ่มีวิธีเลี้ยงเนาะงูกันเนาะจังงามได้อะเนาะโอ้แน่นอะแน่นอน้อนงูเล่าเนี่ยแหละคักดีพี่น้องก็มีวิธีเลี้ยงนะครับโงูลาดได้จำโงูผัดความใหญ่ ใครกันยังบอกว่างูพันงูพันธุ์มันจะคืองูพัดนี่งเลยจริงโบนงูราดไหวจังนะงามหวาคนนึงกว่าไหวนะหวาจกมันเกิดแล้วก็ทางเอาป้าไว้มีแต่กวายทั้งนั้นง่าย เลาะไปซื้อที่พักครับเลยไปหายทีงานครับว่นโบเห็นเลาะหาไม่ต้องต้องเห็นจากแม้<อ>เลยปกติเอามาเนี่ยที่นี่เห็ุลดแม้มันบิดนะอากาศคึมค,มคึมแน่นี่ามาอ,อที่พักได้นะมากดทีงาน ีงานยังจะจบปูอยู่เด็กฝอยตูเมียนปอกบัวห้าเนาะเนาะมีนะ,บบหหนนม,นะมันปูอะไอยู่เอาขูดเห็ดนี่เดี๋ยวเอาไปล้างไปเลยล้างทราที่เมงอนมีน, <c oughs> มนะฝอยตูมันเคยปูอะไอยู่เดินเห็ตตาไฟเด็กฝอยตู่ทำชิชื่อก็หนักกุกนึง่ง นอนในเตียงตกนทำเสียงใบพัา,า,พานอคขับมาค่าฮะกนบัดเจ็บเอาไปย่างตกแต่งผับมือพันขาวด้ย สรีนหายจำนี้แหละบวเถิดขันวะไงทีมงานมาเลยได้พ่อได้กินอยู่งจำอยากกินคือคันอยากคายคือเนื้เนี่ยไปขายวะโอ้บาแล้วมาหาคขาน้ำมันได้วะโอ้จะได้คขาน้ำมันหรือว่าพอได้ปั้นกันเมื่อกี้นี้นะกินนี่ก็เกือบเบิดแล้วมันเลยนะเกือบปั้นเบิร์ดแล้เห็ดจะมีเด้แกงเห็ดนั่นแหละโอ้ผักติเห็ดนี่ใช่ปะผักตี สลีไห้จี้กินแซ็บธรรมชาติไปเทิดล่างเหินล่างอยู่นี่บล็อกกำลังอยู่มล,ลมบนเนาะทันย่าอีเด่น có sức đăng khoai cho tốt là hết rồi Bạc mượt nhọt bộp cho <laughs> kênh Ghiền Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ชือกปูว่ามันนี่นี่กระล้นมาเลยขันหฮา่ได้ยิบขันโคตรเถื่อนเลลุงเนาะเถื่อนเต็มตัวเยจับ11เดี๋เวลาลุงลลลาลุจ็ัอดปูอรกันอ้าปูกันได้ มอง้องป่าดีแหละมองหกสดนะครับคือมีสองการให้บ๊พี่นาเขาพี่นักโ้ยาอมกระหอยเลยอืมจังพูดงั้นหนึ่งเขาทาเลือดนอกน้ำเขาขยักเขาขมือนี่ไหวไดมพ่ออบนี่ะพ่อเคี้ยวข้อนเขาเอิ้อนยก มีแต่ปูอันวางนึงเ้ยช้มช่องค่อนนึงะมากินข้าวกันพี่นอ้องจีเริ่มบวงมีเด่นพวกบวงชองกันมีกี่เฮียนวทแล้วเนาะพีเี่ทิมึงนะตว่อกระลดูดจิดเจวนกมาจำเจวยังพอก,กินนะอยู่ป่า มึอนด็กจำเจ้าเอาไปกินอยู่กับโคกันเลยบ้านเอามาเลยด้วยเงินรวบปลาลูกพามีเอาไปเข้าอยู่บ้านเช็ดเลยคอตเข้าไปเพาะตุากเข้าเมืต่อบราณกับจำเจ้าเก็บพักแล้วชอบอุงในปลาแล้วโอ้ยเป็นความเจ้าลุงเลยเดี๋ยวจะอีกเพราะมันจะดอง ชุดไหนชุดไหมน้ำมันจะออกน้ำมันลดเลยโอ <c oughs> น้น่ะย, <c oughs> ยังแดดอยู่มีวายเนาะใช่แล้วกันเป็นด้วยหน้าปัน่นมรกหลายส่วนลายแขวตัวมันมีผิดอย่างพวกสัตว์อันพวกแกยวกินได้น,นะขนขแขวมันชีบอ่นะบ่อออกคือแขวมันชีบบุคอยออกไปครบมันสลาย

เนกฝากบายหน่ด้ยดูทางหเกหบ่เรีเล่นากินมังกัซลิ่อยมาริกานะใมีหินดีกว่นี้ากมาลืนนีหนึงเอออเี้เล้าอาวยกินข้ากินน้ำอิ่มแล้วจะได้พากันเดินทางครับี่น้เอหลัก นอำในปละจังถ้ากันลาะมาอายุวากินแถมนี่มาหดเอนแลพี่น้องอนกันสำหรับคลิปนี้กับผม,มีอยังไรี่น้องการหายุวากินกับพอจะได้กินนั่นละ สำหรับคลิปนี้ก็เชไดล่าไปชับนี่พบกันใหม่ในคลิปหน้าพระมืออื่นบางทีอาจจะได้ขึ้นป่านะสลหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง